ห้าสามแบกหลักเดิมครับ เข้าชิง ช่างเหยียนปากน้ำช่างบีดี้ ย้ำว่ารุ่นนี้เป็น หลักเดิม ฝั่งขวานี่คือหลักเดิมนะฮะเสื้อฝาเปลี่ยนได้ ห้าสามแบกหลักเดิมครับ เข้าชิง ช่างเหยียนปากน้ำช่างบีดี้ ย้ำว่ารุ่นนี้เป็น หลักเดิม ฝั่งขวานี่คือหลักเดิมนะฮะเสื้อฝาเปลี่ยนได้ นะครับ ฝั่งซ้ายคือลูกห้าสิบสามมิลนะฮะรับแชมป์ห้าสิบสามมิลไปแล้ว มาแบกในรุ่นหลักเดิมต่อ เวลา qualify มาอันดับหนึ่งอยู่ รอบนี้รอบชิง แข่งแบบ battle ชิงไป ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ น่าจะรับแชมป์ไป น้องแชมป์พัทยาขับครับ นะครับ ก็รับแชมป์ไป นะครับ มาดูเวลาเข้าเส้นกันนะครับ สิบสี่ไหมเท่ากับ อี ที สิบแน่นอน สิบสี่เก้านะฮะ รู้เรื่องเลย
สปริงมันไม่ร้องพี่ต่อ
รับแชมป์ไปเรียบร้อย
แม่งไม่ร้องเป่าให้เย็น
ช่างเหยินปากน้ำ ช่างดีอินดี้ ใครชอบเลีย ใครชักเลีย ใครชักใครชอบเลียทักหาช่างเหยินได้เลย
ไม่ต้องทักหาผมนะผมอยู่บ้านนอกแล้ว
<laughs>
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious.